กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PP Story Hub นะคะ วันนี้เราได้คัดกรองหนุ่มหล่อสาวสวยของดาราดังชาวไทย ที่ไม่ใช่แค่ดังเฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะ ยังดังและปังปุริเย่ไปไกลจนถึงประเทศจีน เรียกได้ว่าเป็นตัวพ่อตัวแม่เลยก็ว่าได้สำหรับ 10 ดาราไทยหล่อจัดสวยจริง จะมีใครบ้างนั้นไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่อันดับที่ 10 นะคะ นั่นก็คือนิชคุณ หล่อละมุนละไมไปหลายชาติแล้ว นิยามของความคิกขุยิ้มแย้มหน้าหยิกนั้นจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากนิชคุณ ซึ่งเคยโด่งดังจากการเป็นนักร้อง 2PM ร้องได้เต้นเด่น แต่ตอนนี้หันมาจับงานแสดงจริงๆจังๆ ทั้งหนังละครและซีรีส์ก็ระเบิดฝีมือกันได้เด่นพอตัวเลยล่ะ อันดับที่ 9 พีท วิชญ์วิสิฐ หล่อฮอตจับใจมากสำหรับหนุ่มคนนี้ จากหนังชายรักชายในตำนานแห่งสยาม Love of Siam รักสุดอาภัพ แต่กลับทะลุใจชาวจีนอย่างเยอะ เห็นพีทเงียบๆไปบ้างที่ไทย แต่ขอบอกเลยว่าบินไปโกยเงินที่จีนบ่อยมากๆ อันดับที่ 8 ใบเฟิร์นพิมพ์ชนก สวยสะพรึงชวนไหลแรงๆ พิมพ์นิยมแฟนคลับชาวจีน ยิ้มทีทำเอาแฟนคลับกรี๊ดกันไม่เลิก อย่างที่รู้ๆกันดีอยู่แล้วนะคะว่าน้องใบเฟิร์นเจ๋งพอตัว เล่นละครก็น้ำตาสั่งได้ ตีบทแตกสบายๆอยู่แล้ว อันดับที่ 7 มาริโอ้ เมาเลอร์ หล่อลูกครึ่งที่เล่นได้ใจ มีหลายผลงานได้ใจโดนใจจริง แจ้งเกิดเป็นที่รู้จักกันในวงกว้างจากหนังชายรักชาย รักแห่งสยามหรือ Love of Siam และมีผลงานตามมาอีกเพียบ โดนใจเกือบหมด จะเรียกว่าสามีไทยแห่งชาติจีนก็เรียกได้เลยนะ 6. ป้อง ณวัฒน์ หล่อเท่ชวนละลาย สูงสง่า สมาร์ท เล่นหนังเรื่องไหนก็เปรี้ยงปร้างทั้งในไทยลุกลามไปจนถึงที่จีน จึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมถึงครองความนิยมมาได้อย่างยาวนานขนาดนี้ อันดับที่ 5 ไมค์ พิรัชต์ หล่อใสน่าหลงไหล ถึงแม้จะเคยมีภรรยาและลูกมาแล้ว แต่ก็พิสูจน์กันด้วยผลงาน ซึ่งแฟนคลับชาวจีนก็แยกแยะได้ ให้โอกาสไมค์ได้ฮอตที่จีนอย่างฉลุย อีกตัวช่วยหนึ่งก็คือแม่ไมค์ชอบตะลอนทำบุญทั้งในประเทศและต่างประเทศ เช่นที่วัดไทยพุทธคยาอินเดีย ก็น่าจะเป็นอีกแรงเสริมที่ช่วยดวงดันให้เปรี้ยงไปอีก มาถึงอันดับที่ 4 นน นนกุล อย่าให้ถอดเสื้ออวดหุ่นเลยนะ ทั้งฟิตเฟิร์มทุกจุดหล่อล่ำตำใจจริงๆ แจ้งเกิดสุดพลังจากหนังเฉียบฉลาดเกมโกง หรือ Bad Genius มีความคล้ายคนจีนในบางมุม เป็นอีกหนึ่งพระเอกไทยที่มีแววแรงที่จีนได้อีกหลายปีเลยล่ะ อันดับที่ 3 ออม สุชา สาวสวยหน้าหวานจับจิกไม่หลง love ได้ไงเนาะ อานิสงส์จากหนังหญิงรักหญิงเรื่อง Yes or No อยากรักอย่ากักเลย ส่งผลยาวๆให้ออมนั้นดังทนทานที่จีนได้อย่างไม่น่าเชื่อ ผสมกับผลงานใหม่ๆที่มีพัฒนาการของออมด้วย ยิ่งทำให้แฟนคลับชาวจีนหลงรักได้ไม่ยากเลยล่ะ อันดับที่ 2 สาวน้อยออกแบบ สวยเก๋มีสไตล์ แรงทะลุหลายประเทศ แรงอินเตอร์จริงจากหนังฮิตเรื่องฉลาดแกมโกงหรือ Bad Genius จนทำให้มีงานหลั่งไหลจากจีนมาให้เลือกเล่นอยู่ตลอด แต่คัดเน้นๆเรื่องคุณภาพเท่านั้น ถ่ายทำจบแล้วรอกันหน่อยนะ มาถึงอันดับหนึ่งจะเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากลิซ่าแบล็คพิงค์ทั้งเต้นเก่งร้องเก่ง ไม่ต้องอวยกันเยอะแล้ว ฮอตระเบิดเกินต้านของแท้ เคยเป็นโค้ชสอนเต้นในรายการแรง Idol Producer Season 3 ยิ่งจุดกระแสเปรี้ยงที่จีนให้กับน้องลิซ่า เพิ่มทวีคูณขึ้นไปอีก ซึ่งแฟนคลับจีนนั้นแห่กันไปต้อนรับทุกๆที่จริงๆ สนามบินนั้นแทบแตกเลยล่ะ เห็นแล้วคงไม่แปลกใจเลยใช่ไหมคะ เพราะเราเองก็รู้จักฝีมือของพวกเขาเป็นอย่างดี ขนาดแฟนคลับที่ไทยเองยังหลงรักเลย วันนี้ PP Story Hub ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ